ครับผม อันนี้ก็ขึ้นแล้วเนาะครับ อันนี้ผมไปสั่งอ่าน้ำเชื่อมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามึงซื้อผสมให้บ่ครับ หูสั้นแล้วครับ อันนี้ก็แยกคอกแยกคอกลูกได้บ่ถึงอาทิตย์เนาะครับเห็นบ่ครับ หูสั้นแล้ว สังเกตหูครับ นิ่งแล้วก็หูสั้น นี่นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมนี่ก็คือชัดเจนแล้วครับ ชัดเจนแล้วว่าขึ้น อันนี้ก็เตรียมผสมเนาะครับ อันนี้ก็ผสมบ่ยากครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่นางอยู่แล้วเนาะครับ เห็นบ่ครับ เอาตัวผู้มาไว้ใกล้ ห้นตัวผู้แล้วก็ห้นเลยครับห้นอยากออกออกมาได้กินนะครับเพิ่นได้กินตัวแม่ อันนี้ก็สมบ่ยากครับ เพราะว่าเพิ่น เอ่อเพิ่นอันนี้อยู่แล้วเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นเอ่อเป็นแม่นางอยู่แล้วเนาะครับก็สมบ่ยากครับ
พ่อทำอะไรอยู่